วี แปด พลัง วี แปด ว่าไง เออ หล่มตั้งแต่ลงเลยครับงานนี้ จะไหวหรือเปล่า ครั้งแรกนะครับที่ได้เห็นวัยรุ่นพันล้านรถเจ้าของอู่ มาเองเลยครับ วี แปด สามร้อยกว่าม้า เดี๋ยวเข้านะปังลุยหล่มที่กันทรวิชัยมหาสารคามครับ มาดูหน่อยว่า แมงป่องขี่จรวดเนี่ยจะขี่จรวดจริงหรือเปล่านะครับ ดูนะคันหนึ่งก็วัยรุ่นพันล้านเหมือนกันนะครับอันนั้นเป็นสองพันยี่สิบห้า อันนี้เป็นรถเจ้าภาพนะครับอยู่ที่สารคาม คันของเสียบอลน่าจะมาช่วยนะครับ เอา ไปทางไหน โอ้โห โหลมไปทั่วไปมั่วหมดเลยครับ เทอร์โบใหญ่มากครับ พี เอส ศูนย์แปด ประกบกับ Isuzu วี แปด นะครับไม่รู้ว่าเป็นเป็นรถโค้ดไหนเนาะ แต่ดูแล้วน่าจะสามร้อยกว่าม้าแน่ๆครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ โอ้โหครับ จะเสร็จตอนไหนเนาะนี่เนาะ โลมขนาดนี้ ขนาด วี แปด ยังไม่ไหวอ่ะ เออ โอ้โห โหลดสุดยอด อ้าว ไปได้ไหมเนี่ย ถอยยาวแล้วครับ ไม่ต้องถามหาเหลี่ยมหาทรงครับ ทรงมั่วฮะ หันหน้าไปทางไหนใส่อย่างเดียว หนูฮะคันโน้นก็เดินหน้าถอยเอ้ยเดินหน้าสองถอยหลังสามเหมือนกันฮะ โอ้ อันนี้เหนื่อยครับงานนี้เหนื่อยแน่ๆ ป๋าจะบอกเครื่องยังไม่ร้อนว่างั้น อ้าวเดินเครื่องอีกแล้วครับ เดินเครื่องแล้วเดินเครื่องแล้วเครื่องร้อนแล้ว อ้าวคันโน้นเป็นสองพันยี่สิบห้าครับ เจ ไฟ เทอร์โบคู่ครับ รถเพิ่งแกะกล่องมาได้ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับนี่ อ้าวจอดจอด เอายังไงหลุมนี้หลุมนี้เอายังไงตรงนี้นี่ ถอยตั้งลำแล้วครับ เอายังไงลูกพี่โอ้หนีแล้ว อ๋อเขาน่าจะตามตูดกันครับ อ่ะเดี๋ยวดูสองพันยี่สิบห้าด้วย ไปนู่นแล้ว วี แปด ไปนู่นแล้ว วี แปด ออกข้างไปแล้วครับ โอ้โหโคตรมันเลยครับ คนขับนะเหนื่อยครับแต่ว่าคนถ่ายเนี่ยโคตรมันเลยอ่ะ เนี่ยฮะคันนี้ก็ไม่ธรรมดา โอ้น้ำดันแล้วอ่ะ เอ้ยน้ำดันออกหม้อน้ำอ่ะ โอ้คันนี้น้ำดันแล้วอ่ะน่าจะความร้อนขึ้นครับ โอ้น้ำดันแล้ว ควันตรวจๆเลย อ่ะตามไปดูหน่อยครับ น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดครับ นะ คนขับเห็นแล้วน้ำเดือด โอ้น้ำดันออกอ่ะ แต่ว่ากล้องไม่เห็นหรอกครับมันย้อนแสง อ่ะเดี๋ยวเราไปดักข้างหน้าดีกว่าครับมันย้อนแสงเนาะ